สวัสดีครับท่านผู้ชมครับชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้อยู่กับล้านหนึ่งชมสวนครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวนนะครับ พาเที่ยวดอกไปก่อนช่วงนี้เราจะเข้าสู่ฤดูกาลดอกไม้กันแล้วครับหลังเมษาไปเราก็จะได้ชมดอกไม้สวยๆครับกับ ดอกข้าวพรรษาดอกกระเจียวมะลิดอกไม้ทุกชนิดครับที่บ้านสวนดอกพบพระก็ตอนนี้เตรียมพร้อมครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไป ปลูกดอกกระเจียวมะลิกันครับเพื่อขยายพันธุ์นั่นเองครับต้อนรับ ปีนี้ครับสวยๆกับดอกกระเจียวมะลินะครับ ท่านผู้ชมที่สั่งพันธุ์ ว่านต่างๆไปนะครับตอนนี้ครับปลูกได้เลยครับนำมาปลูกใส่กระถางไว้เลยครับเดี๋ยวฝนมาก็จะงอกออกมาแตกดอกออกดอกออกผลให้เราได้ชมนะครับทุกทุกอย่างครับที่สั่งไปนำมาปลูกเลยนะครับเดี๋ยวจะสูญพันธุ์ไปเปล่าๆครับสั่งไปก็ราคาไม่เบาทีเดียวนะครับวันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปปลูกดอกกระเจียวมะลิกันครับไปกันเลยครับ ครับขั้นตอน ที่เราเตรียมการนะครับจะปลูกก็จะมี กาบมะพร้าวแล้วก็ดินนะครับ แล้วก็เตรียมกระถางไว้ ตัวนี้ก็คือ กอแม่พันธุ์ของปีที่แล้วครับตอนนี้ยังอยู่ในกระถางเดี๋ยวล้านหนึ่งจะเอาน้ำมาใส่แล้วก็เอาหัวออกมานะครับท่านผู้ชมนี่คือการขยาย สไตล์ล้านหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ที่สั่งหัว ดอกกระเจียวหรือหัวว่านต่างๆนะครับก็ปลูกแบบเดียวกันได้ครับ นะครับท่านผู้ชมเราก็นำน้ำนะครับมาลดในกระถางนี้เลยนะครับ เพื่อเราจะแยกเอาหัว แม่พันธุ์ออกมา ครับเนี่ยเราก็จะ นำน้ำมาแช่ไว้ให้ดิน ดินที่แห้งนะครับนุ่มก่อน นุ่มแล้วเราก็จะนำหัว กระเจียวออกมาครับท่านผู้ชม นะครับเราคว่ำกระถางออก ก็จะเห็นรากของกระเจียวมะลิครับ ก็ใช้น้ำล้างออก นี่คือหัวกระเจียวมะลิครับท่านผู้ชมครับ ดินที่เรา ก็จะยุ่ย หลุดออกหมดเลยครับ นะครับเห็นรากกระเจียวมะลิแล้วนะครับ ใช้น้ำฉีดไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับจากที่ เราล้าง กระถางไปเมื่อกี้นะครับเราก็จะได้หัว กระเจียวมะลิมาเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแยกปลูกนะครับว่าจะได้กี่กระถางครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นหัวเป็นรากไหล ไหลนิดๆนะครับนี่คือ ล้านหนึ่งจะแยกออกมานะครับนี่คือตัวนี้ เราก็จะเอาตรงนี้ครับหักออกเลย อันนี้คือจะปลูกหนึ่งกระถางครับ ได้หนึ่งกระถางแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มัน มันมี ตรงนี้เราก็เอาเอาตรงนี้ครับออกมาอีกหนึ่งกระถาง นะครับแล้วก็หักตรงนี้เลย นะครับคือการแยก นะครับก็คือจะได้สองกระถางแล้วครับ ทั้งหมดสามกระถางแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันมีเราก็แยกออกมา เนี่ยครับที่เป็นหัวเนี่ยครับ คือ หัวกระเจียวมะลินั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะได้อีก หนึ่งกระถางครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวของปีที่แล้วนะครับหัวฝ่อไปแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็ปลูกไม่ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เราก็มีหัวเดียวครับปลูกไปเลยครับ ทั้งหมดก็ได้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดกระถางนั่นเองนะครับนี่คืออีกหัวหนึ่งครับ ตัวนี้หัวของปีที่แล้วฝ่อไปแล้ว ทิ้งไปครับ ทั้งหมดได้เจ็ดกระถางครับท่านผู้ชมจากหนึ่งกระถางเราก็จะขยายได้เจ็ดกระถางนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันครับว่าทำยังไงครับไปกันครับ ครับเริ่มกระถางที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาดินลงไปเลย ไปต่อครับกระถางที่สามครับ ท่านผู้ชมที่สั่งหัวว่านต่างๆนะครับช่วงนี้ก็ปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝนมาก็จะงอกออกมาแล้วครับ ช่วงนี้ร้านหนึ่งก็เตรียมพื้นที่แล้วก็ดินไว้ครับเพื่อจะปลูกดอกข้าวพรรษา ช่วงฤดูฝนครับช่วงนี้ก็เริ่มขยายพันธุ์ กันต่อครับเพราะว่าปีที่แล้วก็จำหน่ายไปเยอะปีนี้ต้องขยายไว้ให้เยอะๆครับ เดี๋ยวจะสูญพันธุ์ไปก่อนครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมที่สั่งไปนะครับหนึ่งกระถางก็จะขยายได้ประมาณ หกถึงเจ็ด กระถางนะครับสำหรับกระเจียวมะลิครับเพราะว่าหัวของกระเจียวมะลิก็จะมีครับเป็นแง่งๆเนี่ยครับ อย่างนี้ถ้าเราจะขยายก็หักออกไปปลูกต่อได้นะครับแต่ว่าล้านหนึ่งอยากจะให้กอใหญ่ๆ ก็ใส่ไปเยอะๆนิดนึงครับ เตรียมกระถางไว้เจ็ดพอดีเลยนะครับเหมือนจะรู้เลยครับ ท่านผู้ชมที่สั่ง หัวดอกเข้าพรรษาไปก็ปลูกปลูกแบบเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดอกเข้าพรรษาครับหัว ม่วงปากยอก็ปลูกแบบเดียวกันครับ ช่วงนี้เอาออกมาปลูกได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกแล้วก็ รดน้ำไว้ก่อนครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง เพื่อ ให้ดินนะครับเข้าไปห่อหุ้มหัวไว้ไม่ให้แมลงหรือว่า อะไรเข้าไปกัดหัวนั่นเองครับพอฝนมาก็จะงอกขึ้นมาเองครับ วันนี้รายการล้านหนึ่งชมสวนต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปล้านหนึ่งครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำงานต่อครับเดี๋ยวจะสายนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
You think you know me.